ระดับน้ำนอกจากฟองกลมโดยใช้ฟุตสกรูแล้วนะครับ กล้องตัวนี้ยังมีระดับน้ำอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวอาจารย์ชาคริตจะให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นระดับน้ำฟองยาวอยู่ด้านบน นะครับ วิธีการในการตั้งระดับน้ำฟองยาวให้คิดแบบนี้ครับ เริ่มต้น เราจะต้องตั้งให้ส่วนของ ระดับน้ำนั้น วางตัวอยู่ในแนวฟุตสกรูสัก 2 ตัวก่อนนะครับ ดูกล้องนะครับ ตอนนี้ก็คืออาจารย์ปรับระดับน้ำฟองยาว แนวของมันวางอยู่กับฟุตสกรู2ตัวนี้ สังเกตนะครับฟุตสกรูข้างล่าง 2 ตัวนี้ เพราะฉะนั้นการปรับระดับน้ำตัวนี้ก็คือจะปรับให้ระดับน้ำฟองยาวนั้นมาอยู่ตรงกลางนะครับ มาอยู่ตรงกลาง จำต้องดูที่ พอเห็นระดับน้ำไหมครับ นะครับ เพราะฉะนั้นการปรับฟุตสกรูด้านล่างนี้จะส่งผลทำให้ระดับน้ำนั้นขยับนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือปรับให้ระดับน้ำนั้นมาอยู่ตรงกลาง โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราหมุนกล้อง ให้ตั้งฉากกับเมื่อครู่นี้ มันจะเหลือฟุตสกรูอีกตัวหนึ่งนะครับ อาจจะลองไปด้านหลัง หมุนนะครับ อาจารย์หมุนกล้องให้ ฟุตสกรูตัวนี้ ให้ระดับน้ำตัวนี้ตั้งฉากกับเมื่อครู่นี้ นะครับ และหลังจากนั้นตรงนี้อาจารย์จะใช้ฟุตสกรูที่เหลืออีกตัวหนึ่งเป็นตัวปรับ ลองดูนะครับให้อาจารย์ชาคริตฉาก ยกขึ้นด้านบน โอเคนะครับอาจารย์ปรับ ระดับน้ำตัวนี้ค่อนข้างไวนะครับ ปรับนิดเดียวมันจะเข้าแล้ว แล้วก็ตอนนี้พอได้แล้วให้เราทำอีกครับ หมุนมันกลับมาที่แนวเดิมก่อนหน้านี้ กลับมาในทิศทางตั้งฉากกับเมื่อครู่นี้ นะครับ และสังเกตว่ามันยังอยู่ตรงกลางไหม ถ้ามันยังไม่อยู่ตรงกลางก็ปรับอีกนะครับ นี่น่าจะได้แล้วเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นทำให้ตรงนี้ก็คือเราวาง2แนวนะครับ แนวนี้แล้วก็แนวตั้งฉากมัน นะครับทำให้ระดับน้ำนั้นอยู่ตรงกลางเสมอ นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งโอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นการตั้งกล้องนั้นพอตั้งกล้องได้ปั๊บเราปรับระดับน้ำฟองกลมก่อนแล้วก็เปลี่ยนไปปรับระดับน้ำฟองยาวกล้องถึงจะใช้งานได้ โอเคนะครับต่อนะครับ ครับตอนนี้เรามาพูดถึงหน้าจอในการควบคุม นะครับปุ่มเปิดปิดอยู่ที่นี่นะครับกดครั้งเดียวนั้นก็ on นะครับจะ off สังเกตเห็นว่ามีลูกศรเขียนคำว่า off แล้วก็ชี้ไปที่ปุ่มที่อยู่ข้างๆทำไงจะปิดกล้อง ต้องกด on แล้วก็กดอีกปุ่มหนึ่งอันนี้จะเป็น off นะครับหน้าจอจะดับไปดังนั้นจะกด on ใช้ปุ่มเดียวครับ กล้องก็เปิดขึ้นรอสักพักหนึ่งจะขึ้นนะครับอาจารย์ให้เห็นครับถ้าปลดตัวกล้องแล้วอาจารย์เลื่อนดูจานข้างล่างนะครับจะเห็นว่าตอนนี้จานองศาด้านล่างนั้นคือจานองศาราบนะครับถ้าอาจารย์ล็อกตัวนี้อาจารย์ปรับข้างบน นะครับปรับด้านบนตัวนี้นะครับจะเห็นว่า ครับจานองศาดิ่งจะขยับนะครับเพราะฉะนั้นให้เข้าใจการทำงานของมัน เอาครับตอนนี้วิธีการอ่านค่าเราก็จะเห็นว่ากล้องตัวนี้ให้ค่ามุมค่อนข้างละเอียดใช่ไหมครับเป็นองศาลิปดาแล้วก็ฟิลิปดาเลยกล้องเมื่อครู่นี้ให้แค่5ลิปดาเท่านั้นเองละเอียดสุดแต่กล้องตัวนี้ให้ค่าสูงอ่านได้เป็นระดับฟิลิปดาเลยนะครับนั้นกล้องตัวนี้เพราะฉะนั้นตัวนี้ทำอะไรบ้างไม่ยากเลยเราหมุนกล้องไปนะครับก็สามารถจะอ่านค่าได้เลยนะครับแต่ตอนนี้คงจำได้ว่าอาจารย์พูดถึงการตั้งค่า0การตั้งค่า30มันทำยังไงนะครับลองดูนะครับ ในหน้าจอนี้อาจารย์ให้สังเกตนิดนึงก็คือที่มุมล่างขวาสุดของจอ มีลักษณะที่เห็นเป็นขีดสี่เหลี่ยมแล้วก็ลูกศรชี้ไปทางขวานะครับแบบนี้แสดงว่าเวลากวาดกล้องตามเข็มนาฬิกาค่ามุมจะเปลี่ยนไปนะครับในลักษณะตามเข็มนาฬิกาสังเกตครับอาจารย์หมุนกล้องนิดนึงนะครับจะสังเกตว่าค่าเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ครับปุ่มนี้สัมพันธ์กับตัวนี้ นะครับสังเกตเห็นไหมครับมีสี่เหลี่ยมแล้วก็ลูกศรไปทางซ้ายทางขวานะครับอาจารย์ลองกดให้ดูครับ นะครับแบบนี้เห็นไหมครับลักษณะของลูกศรชี้มาด้านนี้นะ เพราะฉะนั้นให้คาดเดาได้ว่าถ้าอาจารย์ทำแบบเดิมค่ามุมจะ เป็นไงครับมันจะสวนทางกันแล้วนะครับถ้าอาจารย์ทำแบบนี้เหมือนเดิมค่ามุมจะลดลง นะครับเพราะฉะนั้นสังเกตครับเกิดหมุนไปเอ๊ะทำไมค่ามุมมันเพิ่มหรือลดนะครับให้สังเกตที่ตัวนี้ครับ ครับ เห็นไหมครับ มันจะ สลับไปมาระหว่างสองข้างสังเกตนิดหนึ่งนะครับ ต่อไปครับตอนนี้ อีก ปุ่มหนึ่งปุ่มนี้นะครับที่อยู่ติดกับปุ่ม on เป็นรูปแบบนี้แสดงว่า ทำอะไรเอ่ย เดาครับ เดาครับมันทำอะไร เปิดไฟที่หน้าจอนะครับเปิดไฟที่หน้าจอเท่านั้นเองนะครับอ้าวตัวนี้ครับถัดมาตัวนี้อะไรครับเขียนว่า Zero Set นะครับแสดงว่าปุ่มนี้ช่วยให้เราตั้งค่ามุมเป็นศูนย์นั่นเองนะครับไม่ยากเลยครับทำยังไง นะครับสังเกตครับอาจารย์กดหนึ่งครั้งสังเกตที่มุมราบนะครับอาจารย์กดหนึ่งครั้งนะครับค่ามุมกระพริบอยู่ แสดงว่ามันกำลังทำงานกดอีกครั้งน่าจะเกิดอะไรขึ้น นะครับทั้งหมดจะกลายเป็นศูนย์ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์บอกให้เซตศูนย์ทำไงก็เซตหน้ากล้องให้ไปตรง เป้า A นะครับก็กดปุ่มนี้2ครั้ง ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์ทันที โอเคนะครับต่อไปครับมาดูอีกปุ่มหนึ่งที่เหลือครับอยู่ด้านล่าง นะครับปุ่มหนึ่งที่เหลืออยู่ด้านล่างตรงนี้จะช่วยให้เราตั้งค่า
อ่านค่านี่อ่านตัวแถว H หรือว่าแถว V อะ
แถวอะไรนะ
แถว H หรือว่าแถว V อะ
ตอนนี้ถ้าเราอ่านมุมราบก็เป็นด้านล่างเป็น H ตัว V นั้นอ่านในกรณีที่เราอ่านมุมดิ่ง เราอ่านมุมไหนล่ะ มันขึ้นอยู่กับว่าเรากำลังจะอ่านค่าของมุมอะไร นะครับถ้าเรากำลังพูดถึงมุมราบเราก็อ่านด้านล่าง ถ้าเราจะพูดถึงมุมก้มมุมเงยก็อ่านด้านบน นะครับ โอเคยัง โอเคนะครับต่อไปครับแล้วอาจารย์บอกให้ตั้ง90ทำยังไง อาจารย์บอกให้ตั้ง90ทำยังไงตอนนี้วิธีการเป็นแบบนี้ครับ สังเกต ถ้าอาจารย์กวาดกล้องไปเราจะเห็นว่า ค่ามุมนั้นจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆสมมุติว่าอาจารย์จะตั้งกล้องให้ได้เท่ากับ70องศาพอดี อาจารย์สมมุติตัวอย่างนะครับไม่ใช่แล้วตรงนี้มัน 7 ลิปดาใช่ไหมสมมุติตัวอย่างครับอาจารย์จะตั้งกล้องให้ได้10ลิปดาอาจารย์ขอเป็นแบบนี้แล้วกัน
7 องศา
ครับลองดูนิดนึง นะครับอาจารย์ก็จะหมุนกล้องไป ให้ใกล้เคียง ดูขั้นตอนนะครับหลังจากนั้นอาจารย์ล็อกตัวกล้องไว้ นะครับแล้วใช้ปุ่มปรับละเอียดช่วย ลองดูครับอันนี้ต้องพิถีพิถันหน่อย พอเห็นนะครับอาจจะไม่ค่อยชัดนะ ครับในลักษณะแบบนี้นะครับตอนนี้เราอยากได้ค่านี้เป็นค่าเริ่มต้น ตอนนี้ถ้าอาจารย์กวาดกล้องไปเป็นไงค่านี้ก็จะหมุนตามไปใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตอนนี้อาจารย์ได้แล้ว ก็มาพูดถึงปุ่มสุดท้ายครับกดหนึ่งครั้ง นะครับจะเห็นว่าค่านี้กระพริบ ค่านี้ที่อาจารย์บอกว่าต้องตั้งให้ได้90ก็ไม่ได้ต้องเป็น90เป๊ะๆก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นกระพริบถ้ากดอีกครั้งหนึ่ง ค่านี้ก็จะ โทษครับ ครับค่านี้จะหยุดอยู่กับที่ ยังไงมันถึงหยุดอยู่กับที่ครับลองมองครับที่มุมทางด้านล่างขวาสัญลักษณ์เปลี่ยนเป็นรูปสี่เหลี่ยมพอเข้าใจใช่ไหมครับเราเห็นอย่างนี้กับอุปกรณ์หลายอย่างถ้ากดแบบนี้แสดงว่าค่านั้นมันหยุดอยู่กับที่แล้ว มันหยุดอยู่กับที่จริงไหมอาจารย์ปลดล็อกกล้องหน่อยนะครับอาจารย์กวาดกล้องให้ดูเห็นไหมครับค่าจะนิ่งอยู่กับที่แล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้จะทำกับ90ก็ไปกวาดหาให้ได้ตรง90แล้วหลังจากนั้นก็เซตแนวไปกับ แนว A แล้วก็ทำงานได้ พอโอเคไหมครับ พอจะนึกภาพออกไหมเดี๋ยวลงไปทำกันตรงนี้นะครับไปฝึกใช้กล้องกัน น่าจะทั้งหมดแล้วตอนนี้
อาจารย์คะ
นะครับ
แล้วสมมุติว่าพอเซตค่าแล้วเวลาอ่านค่าตรงเนี้ยค่ะ อ๋ออันนี้ชินถามของชุดที่หนึ่งของตารางที่หนึ่งนะคะ ที่เป็นอ่านค่า